สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะหน่องมาอัปเดตนะคะ Day 7 ของการสักปากนะคะ ก็แล้วเสร็จกันแล้วนะ ในการลอกของผิวบนริมฝีปากนะคะ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะคะ สังเกตว่าเนื้อจะเป็นเนื้อที่เรายิ้มได้ตามปกตินะคะ ตอนนี้นะคะจะมีแต่ริมฝีปากบนที่จะยังมีการแห้งรอกนะคะ รอบที่2นะ ก็คือหน่องก็จะไม่ไปดึงเขานะ วันนี้หน่องไม่ได้ทาลิปสติกมานะคะ ก็จะเป็นสีเนื้อปากที่เราสักมาแล้ว จะสังเกตว่าสีก็จะออกแบบ คล้ายๆเนื้อหมูอะเนื้อหมูสดนะ สังเกตนะหน่องมองดูนะ ตอนนี้หน่องจะใช้อยู่อย่างเดียวก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวในการ ทาริมฝีปากนะคะ ระหว่างวันแล้วก็ก่อนนอนหน่องก็โปะเข้าไปเยอะๆนะคะ ก็คือทานะคะให้เขา ชุ่มชื้นนะคะ แล้วผิวร่อนตัวที่เป็นริมฝีปากด้านบนนะคะ ก็จะค่อยๆลอกร่อนนะ แต่อย่าไปแกะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นแผลเลือดออกซิบๆนะ เพราะว่าเราต้องรอให้ตัวเซลล์เขาออกหลุดออกมาเองอะนะคะ ซึ่งตอนนี้หน่องก็พอใจกับการสักปากครั้งแรกนะคะของหน่อง แล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ สังเกตว่าสีนะคะ ตอนนี้เราก็จะใช้แค่ ตัวที่เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวหน่องคิดว่าไม่เกิน 1 เดือนนะคะ เข้าภาวะปกตินั่นแหละ แต่ในการสักปากนะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่าสักครั้งแรกนะ หลังจาก 1 เดือนเนี่ย ควรจะไปเติมสีเพื่อที่จะดูว่าตรงไหนสีเขา ไม่เสมอกันหรือขาดตกบกพร่องนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามร้านทั่วๆไปนะในการขายหรือการบริการเขาเนี่ยเขาก็จะมีการที่ว่าโอเคราคาสักปากเท่านั้นเท่านี้ บวกกับหลัง 1 เดือนคุณมาเติมสีฟรีนะคะ อันนี้ให้ <laughs> ทราบไว้เลยว่าเขารวมราคาเติมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่บางร้านอาจจะเห็นว่าไม่ได้แพงนะคะ แต่ก็ให้เรียกว่า ลูกค้าเลือกเอาว่าจะมาหรือไม่มา จะมาเติมจะมาเก็บงานหรือมาดูข้อบกพร่องหรือเปล่า เพราะว่าการสักปากเนี่ยในครั้งแรกนะคะ หรือการสักคิ้วก็เหมือนกันในครั้งแรกเนี่ย เราก็จะเห็นณวันที่หน้างานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องรอเวลาอีก 4 สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะมาดูมาเก็บงานว่าตรงไหนที่อาจจะสีไม่เสมอไม่เต็มนะคะ ก็เขาก็จะเติมให้นั่นจะเป็นการรูปแบบของการดูแลหรือการบริการของร้านสักนะคะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือใครคิดจะไปสักปากนะคะ ก็ลองเก็บข้อมูลเอาไว้นะ ถือว่าเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่หน่องนำมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ วันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ